ครั้งที่หนึ่งนะครับ และครั้งที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเช่นเดียวกัน
จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ โรงเรียนเขาวงพิทยาคาร ทรงมีพระราชเสาวนีย์ให้นำเอาโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ มาดำเนินการช่วยเหลือและแก้ปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรที่ประสบภัยแล้ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎรบ้านกุดสิมคุ้มเก่า จึงได้กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ว่างจากหน้านาก็จะไม่มีอาชีพ ทำให้ประชาชนต้อง อพยพ ย้ายถิ่นฐานเข้าไปประกอบอาชีพในตัวเมืองทำให้บริเวณ พื้นที่อำเภอเขาวงนี่เป็นอำเภอร้างในช่วงที่เว้นว่างจากการทำนา พระองค์ท่านทรง เห็น ความทุกข์ยากของประสบนิกรของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็เลยมีพระราชดำริ จัดตั้ง โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ให้กับราษฎรที่ประกอบอาชีพหลัง การทำนา นี่ก็คือพื้นฐานแรกๆของโครงการ แต่ยังไม่ได้เป็นรูปธรรม พระองค์ท่าน ก็เลย กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ให้ทรงเสด็จมาดูความทุกข์ยากความเดือดร้อนของประสบนิกรของพระองค์ท่าน ซึ่ง พระองค์ท่านก็เสด็จมา ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็น เริ่มแรกของการเสด็จมาในเขาวงของ รัชกาลรัชกาลที่เก้า ซึ่งพระองค์ท่านก็ได้เสด็จมาที่ถนนดิสโก้ แล้วก็มาลอดลวดหนามตามที่ทางผู้กำกับท่านได้เอ่ยพูดแล้ว แล้วก็ทรง มีพระราชดำริ จัดตั้งหรือสร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ ที่ขาดแคลนน้ำ เดี๋ยว ทุกท่านก็คงจะได้ ไปดูไปชมพื้นที่ที่พระองค์ท่านเสด็จตามรอยพระองค์ท่าน สรุปแล้วพระองค์ท่านเสด็จมาสองครั้งแล้วนะครับ ครั้งที่สามพระองค์ท่านทรงเสด็จมาอีกเมื่อประมาณ วันที่สิบเก้า สิบเก้า สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งเป็นโชคดีของชาวเขาวงที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมาในพื้นที่ตรงนี้ ถึงสามครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันติดต่อกัน ยังไม่พอนะครับ พระองค์ท่านยังเสด็จมา อีกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาติดตามงานของพระองค์ท่าน ที่พระองค์ท่านทรงก่อ ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ยากจนของพระองค์ท่าน แล้วยังมีครั้ง สุดท้ายที่พระองค์ท่านเสด็จมา อีกเป็นรอบที่ห้า เมื่อ ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับ สรุปแล้วอำเภอเขาวงเป็นอำเภอที่ เขาเขาบอกว่าเป็นอำเภอที่มี บุญญาธิการมากเลย ซึ่งพระองค์ท่านทรงเสด็จมาเยี่ยมและมา ให้โครงการพระราชดำริหลายๆโครงการตั้งห้าครั้ง ซึ่งโครงการพระราชดำริหนึ่งในห้าก็คือโครงการพระราชดำริของ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดสิม อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา ซึ่ง สามสี่โครงการที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริก็คือโครงการบ้านแดนสามัคคี เกี่ยวกับเกษตรน้ำฝน โครงการไออุโมงค์ผันน้ำ โครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยัง และโครงการทฤษฎีใหม่ ในพื้นที่สงเปือยนะครับ สำหรับโครงการ ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดสิม ที่ ทุกท่านได้ มาอยู่ณที่นี้ ท่านจะมองไปทางขวามือของท่านก็จะมีศาลาศาลาอยู่สอง สองอาคารนะครับ เป็นศาลาเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ขนาดพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา แล้วก็ถัดไปที่ หลังคาสี ฟ้าสีน้ำเงินก็จะเป็นศาลาทรงงาน ซึ่งศาลาทรงงานเป็นศาลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและพระพันปีท่านทรงประทับเพื่อทรงงานเมื่อท่านเสด็จมาที่อำเภอเขาวง ตอนตอนนี้ศาลาทรงงานตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับเป็นพิพิธภัณฑ์ ภาพที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมาแต่ละที่ สำหรับโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ การปฏิบัติของโครงการนะครับ มีมีผมนะครับร้อยโทตุลช่วยนาเป็นหัวหน้าชุดประสานงานโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อประสานงานให้กับสมาชิกและส่วนราชการภายในพื้นที่ ให้ปฏิบัติตาม จากกลยุทธ์ ด้านการปฏิบัติของโครงการศิลปาชีพ เก้า ด้าน ก็จะมี เกี่ยวกับ ด้านการเทิดทูนสถาบัน การบริหารการจัดการ การติดตามสมาชิก การตลาด การร่วมกิจกรรม กับส่วนราชการในพื้นที่ การประชาสัมพันธ์และอื่นๆ ทั้งหมด เก้า ด้าน ซึ่งปัจจุบัน โครงการนี้จะอยู่ในความดูแลของ กองพันทหารม้าที่สาม ค่ายเปรมติณสูลานนท์ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งต้นสังกัดผมก็อยู่ที่กองพลทหารม้าที่สาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งสาเหตุที่ให้ทหารมาอยู่ บางคนก็อาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมทหารต้องมาอยู่ เนื่องจาก เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทาง ชาวบ้านหรือชาว ไอ้เขาวง ร่วมกับกองทัพภาคที่สอง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ก็เลยจัดตั้ง ศาลาทรงงานให้พระองค์ท่าน ก่อตั้งศาลาทรงงาน ซึ่งหลังจากก่อตั้งเสร็จก็จะให้ทหารมาดูแล มาดูแลพร้อมกับเป็นเจ้าที่ประสานงานให้กับส่วนราชการที่นำ โครงการดีๆ โครงการต่างๆให้ มาขยายผลและให้สมาชิกโครงการเนี่ยได้ปฏิบัติ เพื่อที่จะให้สมาชิกมีรายได้เสริม ซึ่ง การสร้างศาลาทรงงานสร้างเมื่อวันที่ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อเป็นการ เทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน ซึ่งมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา ของพระพันปีหลวงนะครับ ซึ่งตอนนี้ โครงการของเราก็จะมีสมาชิก ร่วมโครงการทั้งหมด อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ท่าน ตามพระราชดำริของพระองค์ท่าน ซึ่งแบ่งกลุ่มอาชีพออกเป็น สี่ กลุ่มอาชีพหลัก ก็จะมีกลุ่มทอผ้า ซึ่งจะเป็นทอผ้าไหมที่ท่านเห็นนะครับ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสมาชิก ทอผ้าไหมแล้วก็ปลูกฝ้าย ไอ้ปลูกฝ้าย ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ส่วนมากการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจะปลูกอยู่แถว ติดกับเชิงเชิงเขานะครับ ฝั่งบ้านจะมีหมู่บ้านหนึ่งเขาเรียกหมู่บ้านไอ้ม่วงหวาน จะปลูกไอ้พวกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็กลุ่มแกะสลัก ซึ่งปัจจุบันกลุ่มแกะสลักจะแปรสภาพ จากการแกะสลักเป็นการทำเฟอร์นิเจอร์ ไม้ เนื่องจากวัตถุดิบมันหายาก แล้วคนที่เป็นช่าง หรือเป็นสมาชิกก็ อายุมาก ล้มหายตายจากไปมากแล้ว แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มจักสาน กลุ่มที่สี่ก็เป็นกลุ่มจักสาน ซึ่ง ส่วนมากจะเป็นบุคลากรทางด้าน ตำบลสงเปือย นะครับ จากผลิตภัณฑ์ก็ตามที่ ท่านได้เห็น นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ทางโครงการเรารับผิดชอบ อาจจะเกี่ยวพันกับ พวกท่านอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ ซึ่งตอนนี้ในอำเภอเขาวง ใน ความรับผิดชอบของ โครงการเราจะมีผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์อยู่ประมาณ สิบแปด ท่าน ซึ่ง ก็จะมีการรักษาหายช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณ สิบเอ็ด ท่าน คงเหลืออีกประมาณเจ็ดท่านที่ จะต้องมีผู้ดูแล ส่วนมาก ผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์จะเป็นผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคโปลิโอเดินไม่ได้ ติดเตียงในลักษณะนี้นะครับ สำหรับโครงการส่งเสริมศิลปาชีพของเรานี่มีพื้นที่ปฏิบัติการอยู่ ภายใน จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ทั้งหมด ห้า อำเภอ จะประกอบไปด้วย อำเภอเขาวง อำเภอนาคู อำเภอกุชินารายณ์ ห้วยพึ่ง และอำเภอสมเด็จ ซึ่งมีพื้นที่กว้างนะครับ แต่บุคลากรของเราตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ประมาณ สามท่าน สามท่านนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วครับ ถ้าหากจะไปประสานงานกับหน่วยราชการอื่นๆ สำหรับความเป็นมาของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ พอสังเขปหรือพอคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ